ไอ้ว่าไงน้อง
ฮัลโหลครับพี่
ไม่เปิดกล้องอ่ะเปิดกล้องดี
ฮัลโหลครับพี่
เปิดกล้องดิไม่เห็นกล้องกล้องมึงดับอ่ะ
เปิดกล้องเหรอแป๊บนึงนะครับพี่
เออเปิดกล้องมึงดิแต่กล้องพี่พี่เปิดไม่ได้ ไหนไหนเองเปิดกล้องเองดิ ไหนไหนเปิดเปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ มีหญิงอยู่ในห้องปะเนี่ย แม่งเหนียวชัวร์เลยแม่งเหนียวชัวร์มึงเหนียวใช่ไหม
ครับ ไม่พี่ เดี๋ยวก็แย่แล้ว
มึงกลืดอยู่ใช่ไหมไอแวนมึงกลืดใช่ไหม
ไม่ผมเพิ่งไม่ขอเพิ่งเอาคอมมาส่องไง
อ๋อแล้วเอาแล้วเองทำอะไรเองทำอะไรอยู่เสียบคอมอยู่เหรอ
เนี่ยผมผมกำลังต่อคอมอยู่
สเปคแรงบ้างเป็นไงเขาบอกสเปคป่ะแวน
เออเล่นได้พี่แต่มันไม่แรงมาก
เยนโนเองใช้ถุงมือเพิ่มความลื่นหน่อยแวน
โอ้พี่แม่ง
เอาดีเอาดีเอาดี
อยู่ไม่ได้จริงข้างนอกอ่ะ
ทำไมอะหนาวสัตว์เลยเหรอ
ข้างนอกพี่ โหพี่แม่งติดลบสิบหกบ้าวะ
ไม่แล้วแล้วนี่แล้วนี่เองไปถึงเองกลืดยังเนี่ยกลืดยัง
อะไรพี่
เองกลืดยัง
คืออะไร
เฮ้ยโถ่แวนไม่ต้อง
อะไรคือกลืดวะ
นี่เสียบคอมเสียบคอมเสียบคอมเคยทำอะไรไปอย่างแรกโหลด
อะไรคือกลืดวะ
จี ที เอ หรือว่าไง
ก็ ก็ดูดิพี่จอใหญ่ขนาดไหนเล่นเล่น PUBG ไงอะเล่นทีเอก่อนเดี๋ยว
โอ้ย เออมันๆเลยนะขับรถแบบมันๆเลยนะหนีตำรวจนะ โคตรชอบมึงเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรชอบมึงเลยว่ะไอ้คือไปนี่คือแบบเตรียมโหลด จี ที เอ แล้ว
ก็
เออดีดี
โอ้โหพี่จอใหญ่อย่างนี้นึงเล่น PUBG ไงดูดิโอ้โห
เออ ใช่ป่ะล่ะนั่งคุยกับหญิงมันๆเลยเจ้าใหญ่ขนาดนี้
สบายเลยดูหนังสบายเลยแม่
<laughs> โคตรเจ้าแล้วมึงกินอาหารได้เหรอแม่กินได้ไหมของกินกินได้ไหม
นี่ผมยังไม่กินเลยเขาเอาให้ดิ
โอ้มึงไม่กินข้าวเหรอกินข้าวบ้างนะมึงข้าวมันหากินยากนะเว้ย
ผมกินไปแล้วมื้อนึงผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย
อ๋ออันนี้เองอันนี้เองหลับเหรอ
ใช่ผมเพิ่งตื่น
อะไรวะนอน
มันหนาวจัดไง
มึงนอนเกี่ยวเหี้ยกันหนาวจัด
อากาศมันดีไงพี่
ไม่แต่แต่ในห้องมันน่าจะอุ่นปะในห้องมันน่าจะมีเครื่องไอเครื่องไอฮีตฮีเตอร์อะไรให้ใช่ปะ
อ๋ออุ่นอุ่น ใช่ใช่ใส่เสื้อตัวเดียวอยู่เลย
เออในห้องแม่ง เออในห้องแม่งอบแต่ว่าข้างนอกแม่งเย็น เย้นี่อยู่คนเดียวว่าอยู่คนเดียวแบบชิวๆเลยเหรอ
คนเดียวดิพี่เหงาดิ
เอาเอากลืดนะกลืดนะดีดีดีกลืดนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอกลืดไม่ได้เหรอ
ใช่
เหรอแล้วแล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่ถามจริงถามจริงในในห้องน้ำเองล้างตูดไงวะ
อะไรพี่
เองล้างตูดไงวะ
ฮะ
ได้ขี้ยังได้ขี้ยัง
ยังเลย
อ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าสมมติว่าขี้มึงจะล้างตูดยังไง
ทำไมไม่ทำอะไรเลย
อ่ะแล้วถ้าขี้มึงจะล้างตูดยังไงแล้วถ้าเกิดมึงขี้มึงจะล้างตูดยังไง
อะไรพี่ ไม่รู้ดิเออล้างไงวะ
ลองลองลองแม่พี่อยากรู้กันลองลองกดลองกดลองกดอันหนึ่งมันมีอันหนึ่งที่เป็นรูป
กดไหนกดไหนอ่ะ
เออมึงลองซูมเข้าไปก่อนมันมีอันหนึ่งที่เป็นรูปรูปไอเนี่ยเอ่อรูปผู้หญิงไงบ้างมึงลองกดดิรูปหน้าผู้หญิงอะ
เนี่ยเหรอ
เออกด อ่ะปั๊บไหนลองดิมีอะไรเกิดขึ้นปะเราหันมองโถดิมีอะไรเกิดขึ้นปะ
ไม่มีเหี้ยอะไรดิเอาดิ
ก็ดูที่โถดิมีอะไรเกิดขึ้นนะ ไหนวะ ไม่เห็นมองไม่เห็นตรงโถมองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
มึงเปิดสวิตช์ยังมึงเปิดสวิตช์ก็ดี
ไม่เห็นอะไรเลย ไหนอะนี่เหรอ
เออเปิดสวิตช์ยังเออเปิดแล้วเนี่ยเออแล้วกดกดเอาใหม่เอาใหม่กดผู้หญิงใหม่กดอีกหนึ่งรอบ ปั๊บเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้าไอ้เหี้ยพังปะเนี่ยไอ้สัตว์ อ๋อไอ้แบนพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วมึงต้องเอามือแตะลงไปที่นี่ก่อนมึงต้องเอามือแตะที่รองนั่งด้วยแล้วก็กดแล้วก็มือแตะที่รองนั่ง
นี่ใช่ไหม
เออเป็นเซนเซอร์เซนเซอร์เป็นเซนเซอร์เอามือแตะลงไปก่อนเออ
โอเคขึ้นแล้วแล้วก็กดนี้ใช่ไหมพี่
อ่าอ่าอ่ากดปั๊บ
เหมือนเดิม
เอามือแตะลงไปด้วยสิ
เอาสองสองสองที่ถูกไหม
เออสองมือสองมือเออแล้วกดปั๊บ เอ้าเชี่ยแบบมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
เออนั่นดิพี่ใช้ไงวะ
อะไรไหนลองไอ้ที่เป็นรูปตูดดิเรากดไปที่รูปตูดดิอันไหนนี่ที่นี่เห็นไหมพี่ช่วยมึงเนี่ยแม่งมึงขี้มึงซวยเลยเนี่ย
นั่นดิ
มึงกดลงไปหรือยังกดทีนึงดิกดตึ๊กลงไปดิ
เอากดแล้วอ่ะ
อ่ะเป็นไง
เนี่ยไฟขึ้นเลยเห็นปะ
ไหนวะ
เอากดปุ๊บไฟขึ้นแป๊บนึง
เอ้ยแบนอยู่เซเว่นเหรอ พี่ฝากไอโออิชิขวดดิ
ไหนก่อนเชี่ย
อ๋อใส่แมสต้องใส่แมสเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อถ้าไม่ใส่แมสโดนเลยเหรอ
ไม่ใส่เบสโดโดนเลย
เขาตีเหรอ ไหนขอดูขอดูดิขอดูด้วยดิขอดูดิอยากเห็นว่าเจอเจอใครวะเจอเจอตัวอะไรอะ เอ้าไหนคนน่ะ
เหมือนเขาเหมือนเขาแค่กดกิ่งแล้วเขาก็เอาของมาส่ง
ไม่แล้วคือมึง มึงทำเหมือนมึงเป็นเอเลี่ยนเลยนะแบบต้องออกไปไวทำเฮียอะไรไปไวเนี่ย
เอ้ยเขาเขาเขาห้ามออกไปนะพี่
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
นี่คืออะไรเขาให้อะไรมาให้อะไรมา อุปกรณ์ช่วยกลืนเหรอหรือไง
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยผมบอกเลย
เดี๋ยวอยู่เยดโดปังสามตาอ๋อพวกอุปกรณ์ต่อคอม
ใช่
เยดโดเฮ้ยจุกไปเคี้ยวน้ำก่อนเดี๋ยวมึงมึงขี้เดี๋ยวมึงลำบากไอ้แวนพี่ช่วยอยู่เนี่ย
ผมผมเริ่มคาใจแล้วมันทำไงวะ
ใช่ไม่งั้นมึงขี้ลำบากนะอย่างเงี้ย
เนี่ย
กดกดกดที่ปุ่มไอ้รีบเป็นรูปรูปตูดอ่ะ
อ่ะผมกดแล้วอ่ะอีกที่ผมนั่งเลยอ่ะเราเลยผมนั่งแล้วอ่ะ
อ่ามึงลองนั่งดูอ่ะ
ปึ๊บ
แล้วกดที่ลองกดที่รูปตูด ตึกอ่าตึกหนึ่งเจอไหมแล้วลองดูตรงส้วมมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไม่มีอะไรเลยพี่แม่งดูดิ
ไอ้เหี้ยพังบอกไว้แวนใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคือผิดแล้วนั่นคือผิดวิธีอ่ะเดี๋ยวพังถ้าเงี้ยคือพัง จากนั้นมึงไปกดรูปผู้หญิงอีกรอบกดผู้หญิงรูปผู้หญิงหนึ่งอัน กดรูปผู้หญิง
มันต้องเพิ่มเลเวลวะพี่เพิ่มเลเวลอะ
เออเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลเออแรงสุดเอาแรงสุดมึงต้องเอาแรงสุดไม่งั้นมึงล้างตูดไม่ได้นะเว้ยปัญหาอะไรอย่างงี้พี่เคยไปเกาหลีทีนึงมึงคิดดูพี่ขี้พี่ยอมไม่ล้างตูดอาทิตย์นึงอะ กลับมาสิวขึ้นตูดเลย
มันไม่ได้อ่ะอะไรวะ
เอากดหน้าผู้หญิงดิกดหน้าผู้หญิงดิ
ต้องกดค้าง
เดี๋ยวเห็นไหมถ้ามันฉีกถ้ามันฉีกอย่างงี้มึงจบเลยนะมึงล้างตูดไม่ได้นะไอ้แวนมึงจบแล้วนะ
เฮียไม่ไหลเที่ยวเลยสัตว์เรื่องเที่ยว
ไอ้แวนเอาอย่างงี้เอางี้มึงลองนั่งดูก่อนลองนั่งลองนั่งลองนั่งแบบเหมือนนั่งแบบนั่งขี้ลองแค่นั่ง
พี่เดี๋ยวมันเปียกผมนั่งอะไรเอาดิ
ไม่เปียกไม่เปียกลองดูลองดู มึงจะได้รู้ไหมมึงลำบากนะเว้ยเฮียมึงขี้ไม่ได้นะเว้ยเอาเร็วจริง พี่เป็นห่วงไอ้เฮียเดี๋ยวมึงลำบากเออนั่งลองนั่งดูก่อนอ่ะปั๊บ
ให้ผมนั่งผมนั่งใช่ไหม อ่านั่งปุ๊บ
ลองกดไอ้ที่เป็นรูปผู้หญิงก่อน
ผู้หญิง
เออกด
เฮ้ยเอาดีพี่มันเป็นอะไรเนี่ย
เออจริงๆไม่เป็นไอ้เชี่ยมึงเดี๋ยวมึงล้างตูดไม่ได้เป็นเรื่องไรแวนพี่ช่วยมึงอยู่เนี่ยเอาเร็วกดไอ้รูปผู้หญิงดิ
ไม่แล้วก็คืออันนี้แล้วอันนี้คืออะไรเงา
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นคือมันกดมันจะดูเซ็นเซอร์ก่อนว่ามึงผู้หญิงหรือเปล่าถ้ามึงไม่ใช่ผู้หญิงมันจะมันมันจะไม่ออกเอาเรากดดู
ไม่เกี่ยวไม่ใช่นะอันนี้พี่ปั่นผมแล้ว
ไอ้เชี่ยลองกดอ่ะพี่จะหลอกมึงทำไมพี่เป็นห่วงนะเนี่ยเอาเร็วลองกดดู
คนนี้เหรอ
เออกดลองกดดู
เฮ้ย พี่เอาจริงจริงจริงจังดิ
จริงจังไอ้สัตว์แล้วมึงจะล้างตูดยังไงมึงจะไม่เปิดสวิตช์มันต้องเปิดสวิตช์ด้วยเอามึงลองกดดูก่อนว่ามึงเปิดสวิตช์หรือยัง
เปิดแล้วเนี่ยไฟขึ้นแล้วเห็นไหม
อ่ะไหนอ่ะกดแล้วลองกดดูดิ
เนี่ยเหรอ
เออกดลองกดดูดิ มึงกดลงไปสิ
ผมกลัว มันคืออะไรอ่ะ
กดลงไปสิไอ้เหี้ยตกใจเหี้ยอะไรกดไป
ไม่กล้ากดอ่ะพี่
เออ มึงกดไปสิเดี๋ยวมึงล้างตูดไม่ได้ไอ้เหี้ยตูดเป็นสิวด้วยทรมานนะมึง
ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้คือล้างตูดไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออไม่ใช่อ่ามึงลองมึงลองกดล้างตูดอ่ะ ไม่ไปกดอีกอันนึงมึงกดอันนี้มันก็ไม่ไม่ออกดิกดอีกอันนึงอีกอันนึงมีล้างตูดอีกอันนึง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เหี้ย
<laughs> เออตูด
ไอ้เหี้ยพี่ตอนแรกไม่แรงไว้สัตว์ตอนนี้เย็นไม่ไม่ออกมาเลยพี่
ตูดเปียกเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยพี่รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยถ้างี้ไม่ต้องห่วงละทีไม่ต้องเป็นห่วงกับน้องรักเห็นนะพี่เป็นห่วงเองพี่กลัวว่าเดี๋ยวเองจะล้างตูดไม่ได้เห็นไหมนี่ถ้าเองล้างตูดได้แล้วสบายใจได้แล้วน้อง
ก็คืออันสรุปนี้คืออะไร
อันนี้เองลองถอดเกงแล้วเองลองนั่งดู
ไม่เอาพี่
ลองเลยลองเลยลองเลย เออถอดเกงลองนั่งดูเลยลองเลยลองเลย
เอา
และ
ของนี้ต้องปฏิบัติจริงเหรอพี่จริง
เออมันต้องปฏิบัติจริงเองลองเอาเองลองเอาแบบผู้หญิงดูก่อน
ไม่ผมต้องศึกษาก่อนสุต้องศึกษาก็ดี
ไม่เองฟังพี่ถ้าเกิดว่าเองเอาแบบว่าไอไอไอเป็นแบบเป็นรูปลมอ่ะมันจะเป่าตูดให้แบบว่าตูดให้ให้เองตูดแห้งอ่ะเองลองนั่งดูเอาตูดเองเปียกใช่ไหมเองลองเปิดไอเป่าเป่าลมตูดแห้งเลย
อันนี้เหรอใช่ปะ
เออแต่เองต้องนั่งด้วยนะไม่มันเซ็นเซอร์ไม่รับ นั่งก่อนเออตูดตูดเปียกใช่ไหมเออนั่งตูดเปียกอ่ะเปิดเปิดเป่าเป่าลมเปิดกด
เอออัน อัน อันนี้น่าจะลองได้
เออเป่าพัดลมกดปั๊บ ดูนะร้อนตูดยัง
เปิดแล้ว
รอก่อนรอก่อนมันจะร้อนมันจะปล่อยฮีเตอร์ออกมา ออกไปยัง กดดิ กดยังอ่ะ
เปิดแล้วพี่เสียงโคตรดังเลย
เป็นไงเริ่มเริ่มร้อนยัง เอาแรงสุดเลยเออถ้าแรงสุดมันก็จะร้อนร้อนหน่อย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่าแล้ว
ยังเหรอ
เสร็จไม่แล้วเสร็จเองแล้วกดไอ้แบบผู้หญิงด้วย
อะไรพี่อะไรนะ
คือแบบแบบผู้หญิงอ่ะมันจะเหมือนกับว่ามันจะเป่าลมที่ตูดให้แบบว่ามันเป็นแบบลมผู้หญิงไงมันจะไม่แรงลองกดลองกดแบบผู้หญิงดู
เฮ้ยเกี่ยวจริง
เออเอากดสิมึงกดมึงกดไอ้เป่าลมเสร็จแล้วมึงกดผู้หญิงด้วยมันจะเป่าลมแบบผู้หญิงมันเหมือนกับเลือกเซตแบบผู้ชายผู้หญิงไงเข้าใจไหมเอาลองกดดู
แต่ผมผู้ชายดีพี่ผมไม่ผมไม่ลองเลยเหรอ
มึงจะเป่าผู้ชายมันร้อนตูดมันร้อนเกินเดี๋ยวเกงไหมเอากดแค่แบบผู้หญิงพอ
บ้ามาทำมาเก่งไม่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอามึงกดเอาลองกดดูก่อนเอาแล้วจะได้รู้แล้วเดี๋ยวหาแกล้งอีก
หัวจ้าโกรธพี่อะไรอย่างคืออะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็วลองดูมาไหนมันก็ลองดูเออจะทดสอบไปพร้อมกันเดี๋ยวพี่ดูด้วยคนดูก็อยากรู้อ่ะเร็วเร็วเร็วคนไม่เคยไปเกาหลีเชี่ยทดสอบไปหน่อย
อะไรยี่ตีอยู่เนี่ย
เออ stream อยู่
โอ้โห
เร็วๆคนดูอยากรู้ไอ้เหี้ยคนดูเจ็ดแปดหมื่นไอ้เหี้ยนั่งดูมึงอยู่เนี่ย
เอาพี่
เอาเร็วเอากดเลย ไอ้แบบผู้หญิงนี่กดหน้าผู้หญิงสิ เออ
อะไรเหี้ย คืออะไรอ่ะ
อะไรคืออะไรเป็นอะไรเวรของมึงเนี่ย มันร้อนเหรอมันร้อนใช่ไหม
ผมรู้แล้วไอ้เหี้ยพี่มีอะไรเอา
คืออะไรมันร้อนเหรอ
ไม่รู้เป็นเหี้ยไม่รู้ไม่มีเลย
แล้วมึงเป็นอะไรแล้วมึงเป็นอะไร
ไม่รู้ผมกลัว
<laughs> มึงจะกลัวอะไรก็นั่งลงไปดีๆ นั่งดีๆแฟนนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวมันช็อตเดี๋ยวมึงไอ้นี่ไม่ได้ขี้ไม่ได้ยุ่งเลยเอา
เอาดีพี่เหี้ยเป็นไรเนี่ย
เอาจริงๆเอาจริงเอากดกดผู้หญิงกดผู้หญิงทีหนึ่งกดผู้หญิงทีหนึ่ง เออกดดิกดดิ เออแล้วดู
เฮ้ยพี่ผมยากกดหวานจริง
กดลงไปมึงกลัวอะไรของมึงเนี่ยเร็ว แล้วเดี๋ยวตอนขี้มึงก็ตื่นเต้นแล้วมึงตูดมึงตูดมึงเลอะขี้มึงจะทำยังไงเอามึงจะลุกได้เหรอเอา
แต่มันก็มีแล้วนี่แล้วไง
นี่ถ้าเกิดสมมติเวลามึงขี้อยู่มึงลุกมาคือตูดมึงขมิบกันเข้าไปปุ๊บขี้แตกคาตูดมึงเลยนะ ถูกไหมเอาถูกไหมอ่ะไอ้เหี้ยเห็นภาพเอา เอามึงลองกดดูลองกดดูจะให้รู้เอากดให้รู้กดให้รู้ อ่ะกดลงไป
คือรู้แล้วทีเดียวนะอ่า
เออทีเดียวทีเดียวรู้ทีเดียวรู้กดให้มันรู้กดให้มันรู้
มันจะเหมือนเมื่อกี้ปะเนี่ยแบบที่น้ำพุ่งออกมา
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมันมันจะมีสองแบบแบบฉีดเบาๆกับฉีดแรงๆเห็นไหมแต่ว่าถ้ากดผู้หญิง
เอ้ยเอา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 แบบเบาสุดพี่เบาสุดอันนี้คือเบาสุดป่ะ
อ่ะเบาสุดเบาสุดอ่ะไหนกดแบบผู้หญิงสิ เฮ้ยถ้าเองเบาเกินมันไม่น้ำมันไม่ออก
เบาสุด
เอาอันกลางเอาระดับกลางระดับกลางระดับกลาง
ฮะใช่เหรอ
อ่าแล้วกดผู้หญิงดิกดกดทีนี้กดทีนี้อยากพี่อยากรู้เหมือนกันนี่อยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยยี่ละเฮ้ย เฮ้ย
อะไรเป็นอะไร
พี่
อะไรคืออะไร
เฮ้ยยี่ละเอาไงพี่ พี่เหมือนเดิมเลย พี่เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยนี่เอาไว้เวลาให้มึงฉีดไข่ไงเผื่อมึงมึงไข่มึงเลอะไง เผื่อไข่เผื่อไข่
แม่พี่
ตูดเปียกไว้ตูดเปียกไว้ไหนขอดูดิตูดเปียกปะ
ไม่ปีครับ เดี๋ยววะ
ไอ้แบบขี้แตกเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่เอ้ย
เออเราเล่นไปแกล้งแล้วไปแกล้งแล้วเออเดี๋ยวไปเลยรีบโหลด จี ที เอ เจอกันในเกม
โอเคพี่เจอกันเจอกัน
โอเคได้ครับน้องเหงาเหงาโทรมาเหงาทักมา
โอ้โหพี่นี่เชี่ยมาจากนี่เลยเนี่ย พี่ เชี่ยวมุ่งจัดไอ้สัตว์ลูก
แรงจริงแรงจริงแรงจริงเนี่ยเนี่ยมึงสบายใจได้แล้วน้องวันนี้เองล้างตูดได้แล้วน้องถ้าเองขี้แตกขี้ได้เลย
แรงจริง โอ้สะอาดจัดผมบอกเลยเหี้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นออกมาข้างนอกอะผมบอกเลย
เออสะอาดยังไงโอ้โห มันฉี่รูตูดมึงพังเอา เออแค่นี้แค่นี้ไม่ได้เหงาโทรมา
โอเคแค่นี้ครับพี่
ได้ครับเหงาโทรมาเออ
ครับ